สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็วันพักผ่อนสบายๆสไตล์พอลล่าอีกแล้วนะคะ มาทำอะไรเอ่ย ก็มาทำกับข้าวให้คุณพ่อบ้านเนาะอาหารฝรั่งนิดนึงค่ะวันนี้นะคะ พักผ่อนจากอาหารไทยบ้างอาหารอีสานบ้างนะคะ มาทำให้คุณพ่อบ้านบ้างนะคะ เดี๋ยวเขาจะน้อยใจนะคะ <laughs> ไม่หรอกค่ะแซวเล่นนะคะไม่เคยน้อยใจหรอกค่ะ นะคะพอล่าไม่ได้จัดเตรียมการล้างการหั่นผักให้ดูนะคะ ขอโทษด้วยนะคะพอล่าจัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วค่ะนะคะพอล่าจะอบนะคะอบพวกผักพวกมันนี่แหละค่ะนะคะ ก็จะมี ฟักทองค่ะ มีมอ่ามันฝรั่งนะคะ อ่าแล้วก็มีมันเทศอ่ะมันแก้วบ้านเราอะค่ะนะคะ แล้วก็มีหอมใหญ่หัวแดงอะค่ะ แล้วก็หอมบราวน์อะนะคะ ก็มีแคปซิคัมเนาะพริกหวานนะคะเพื่อนนะคะพอล่าจัดเตรียมหั่นเรียงไว้สวยงามเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อน พอล่าจะมาทำส่วนปรุงว่ามีอะไรบ้างพอล่าก็จะใส่น้ำมัน olive oil นะคะ ให้ความชุ่มชื้นนะคะนะคะ มีมอยเจอไรเซอร์เนาะ ผักจะไม่ได้แห้งเวลาเราอบมาเพื่อน ก็จะมีใส่ เกลือโรยหน้านะคะ เกลือนี่ขาดไม่ได้นะคะนางเอก <laughs> ของฝรั่งเลยนะคะพริกไทยเหมือนกันค่ะพระเอกของฝรั่งเหมือนกันนะคะขาดไม่ได้เหมือนกันกับเพื่อนนะคะ ที่ขาดไม่ได้ก็จะมีฮันนี่นะคะ ต้องหวาน หวานชื้นนะคะ <laughs> ต้องหวานกลมกล่อมเสมอค่ะเพื่อนต้องมีน้ำผึ้งนะคะ น้ำผึ้งเดือนห้าหรือเปล่านี้ คงไม่ใช่นะเพื่อนเนาะ เดี๋ยวพอล่าจะโรยเลยนะคะ น้ำผึ้งค่ะนี่ค่ะ โรยน้ำผึ้งเพื่อความหวานหอมนะคะ เพื่อนไม่เยอะค่ะนะคะ ประมาณนี้ค่ะเพื่อนนะคะ ที่ขาดไม่ได้คือตัวหนึ่งคือตัวอิจฉานะคะ มีพระเอกนางเอกแล้วก็ต้องมีตัวอิจฉาค่ะ ตัวอิจฉาตัวนี้คือจะอิจฉาเพื่อนมากหอมกว่าพระเอกนางเอกเลยค่ะเพื่อนโรสแมรี่นะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ จากสวนหลังบ้านนะคะ จะมาโรยหน้านะคะ ตัวนี้เป็นตัวอิจฉาค่ะ กลบเพื่อนหมดเลยนะคะ ตัวนี้จะหอมมากเลยค่ะ เพื่อนเวลาอบสุกนะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยหน้าตานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะทำไมถึงอบเผือกอบมันเนาะฝรั่งเขาไม่ทานข้าวเหมือนเรานะคะเพื่อนทานแต่ต้องทานกับอาหารไทยอะนะคะ หรืออาหารอื่นๆ แต่เวลาอาหารฝรั่งเขาจะกินกับพวกมันอบนะคะ เขาชอบมันอบมันจะหวานจะหอมนะคะ แตกต่างกับนึ่งกับต้มกับลวกมากเลยค่ะเพื่อนเวลาอบแล้วจะหอมมากเลยอร่อยค่ะ ตัวนี้พอล่ายังชอบเลยนะคะ อีกต่อไปก็คืออาหารว่างของเขานะคะ วันนี้พอล่าจะทำก็คืออกไก่นะ อกไก่เขาหมักกับ พวกแป้งอ่ะเป็นสูตรของฝรั่งอ่ะเพื่อนนะคะ แล้วก็สอดไส้ครีม garlic นะคะ ข้างในนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะเพื่อนพอล่าเดี๋ยวพูดผิดเนาะพูดเป็นภาษาบ้านเรานี่แหละฟังและเข้าใจง่ายๆนะเพื่อนเนาะก็เป็นอกไก่บดผสมกับพวกแป้งพวกอะไรนะเนี่ยค่ะ แล้วก็จะมาทำเป็น roll แล้วก็ยัดไส้นะคะ ยัดไส้พวก garlic นะคะ butter ตัวนี้จะหอมนะคะ เดี๋ยวพอล่าจะอบใส่ถาดนะคะ พร้อมกับผักอบ อันนี้อาหารว่างของคุณผู้ชายวันนี้นะคะ เดี๋ยวพอล่าไปทำการอบก่อนนะคะ เสร็จแล้วพอล่าจะมาเสิร์ฟแต่งจานยังไง เดี๋ยวเพื่อนมาติดตามชมนะคะพอล่าไม่ได้ อ่าไม่ได้ทานโชว์เพื่อนนะ เป็นอาหารของคุณพ่อบ้านค่ะวันนี้เขาไม่ชอบออกกล้องอยู่แล้วค่ะนะคะ ปล่อยให้พอล่าออกคนเดียวก็พอค่ะ เขาเป็นผู้สนับสนุนอยู่เบื้องหลังนะคะ เพื่อนไปอบกันเลยนะคะ นี่ค่ะ อกไก่เสร็จเรียบร้อยเพื่อนก็จะมีครีมเยิ้มออกมานะคะ น่าทานมากพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะเพื่อน ตอนนี้มันอบของพอร่าก็สุกสมบูรณ์แบบเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนดูสีสันน่าทานนะคะ เดี๋ยวพอล่าก็จะไปจัดจานเสิร์ฟให้คุณพ่อบ้านได้เลยนะคะ พอล่าไม่ทานโชว์นะคะ ขอโทษด้วยค่ะคลิปนี้ให้คุณพ่อบ้านนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมพอล่านะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย